ทางสะดวกเลย วิวเบิ่งบ่เห็น
ได้คานะโตะ มา
อืม
ลำเบาเด้อ
บอทเอ
บอดบอด <coughs> คนแจ้งให้หมดละ คนหรือบอด
ลาดขนาดกับบอทนี่
นี่เลยถ้ามีแต่เครื่อง
หลายเหรอวะ
ไม่เห็น
โอ้ยไปหลงยิงม่วง
ซอกลายดับ
หลงยิงม่วงมันแตก บ่แม่นบอทแล้วนี่
เห็นไหมตัว
มอบอยู่ขอนไม้ บ่แม่นบอทเด้อนี่เด้อคนคน ตัวขอนไม้
เอ๊ะ
มันคือยิงคือบอทเออ
น็อกเลยติ
เอ้ามันอยู่หั่นแหละถ้าโมงมัน โอ้โมงอยู่แถวแถวบ้าน
เดโมจะโมงมาละ เตรียมเตรียม สิแล่นมาทางใด
น่าจะอยู่ในบ้านโมง เดี๋ยวค่อยสิไประเบิดใส่เด้อ
ยิงรัวเลย โอ้โห
อ้าว
ไหวมัน
อ้าวมันทันได้สู้กันหรอวะ
ฟังละ เอาปุ่มไม้ละ
ผู้ไม้ใส่
<laughs> ฟังละเดี๋ยวลงเนินไป
มันดาวละตัวขอนไม้ไปจับเลย โอ้เห็นละหมู่มัน หมู่อยู่หลังเฮือนหันเนาะ
อืม
แม่งว่ามาสุกโมงเลย มันออกมาต้นไม้เด้อยิงฟรีรถนะพวกเจ้านะ
ต้นไม้ป่ะไหนมากันเนี่ย
แจกงานนี่
Watch out!
แล่นออกมาสุกแล้ว ดาวละดาวละ หมูอยู่ใส่อีกวะ
ดาวสองว่ะ
เออ บ่ฮู้อยู่ใส่วะระเบิดก็เบิดละ ด้านออกมาเลยเด้ ไป
เอ๊ะดันมา
น่าจะอยู่ในบ้านคันนี้ก็ได้
เสร็จตัวตัวหนึ่งอยู่ปก
ก็ยิงดาวแล้ว มันมากองกันอยู่ในโคนไม้เลย แต่บ่ฮู้หมู่อยู่ไสวะ โอ้พุ่นพุ่น หลังหิน
อยู่ใส่
มันอยู่นอกวงอยู่ ห่วย
โอ้ตัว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 
ด้านนี้ก็มา
โอ้ด้านนี้กลับมา ด้านนี้กลับมา พวกในเมืองนะ โอ้บักนี้นอนอยู่นี่บักสุดพางหากินซีดนี่เอ้ย
Marked a location.
ฮ่า
ตายตายตีน โอ้สอด
มีบักหนึ่งแต่มันนอนอยู่บนโซฟา
สอดถึงแล้ว อ้าวเรือสองโตโตะเฮ็ดมัน
ฟังได้มันมวยงูได้บางนี้นะ หืม โต
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปยาก
เดี๋ยวจะงูตอดละโต
<coughs> คานมาไอ้พี่เลยโตะ เอ้ยโตคานมารถคานมารถซอยได้ซอยได้เก่า มวยงูก็งูสิมันคืนดูมันนำไปฆ่าตัวอยู่โซปุติสงสัยหลังหินว่าเห็นแล้ว
หลังเห็นแล้วเล่นมวยงูว่ะมวยงูพวกนี้หรือว่าเขาคนละตี้กันอีกบ่โอ้ตี้เดียวเลยเนาะ
คนละติ คนละติ
คนละตี้เออสมพรเนาะเด้ถึกล้านเอาอีกเอาอีกลูกหนึงอีกบันหนึงบอลเก่าแหละเออเจอแล้วนะนี่เจ้าปากเออเอาระเบิดวางเสลี่ยมนี่ไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้ยมันอยู่นี่ลูกปืนมึงเบิดแล้ว <laughs> ว่าแล้วมันต้องมาทางนี้ ใส่เสื้อผ้าเงี้ย
งูสองตัว
เออ
เจอนายตอดอยู่นะ
ไฟ ไฟดึกไก่มันเนาะเมื่อกี้เนาะ
อืม